เวลาที่เพื่อนๆเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หรือในช่วงหมดไฟที่ไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น หลายคนก็มักจะเลือกการพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตให้กับตัวเราเอง แต่ก็มีอีกวิธีการหนึ่ง นั่นก็คือการได้ออกไปท่องเที่ยว หรือพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ให้ธรรมชาตินั้นบำบัดเราให้ดีขึ้น ซึ่งก็มีชายคนหนึ่งเหมือนกันครับ ที่หลงรักในธรรมชาติเอามากๆ จนถึงขั้นที่ว่าเขาเองนั้นได้เข้าไปอยู่ในถ้ำกลางป่าคนเดียว และชื่อของชายคนนี้ก็คือแพนตาเปรโตวิช ชายผู้ตัดขาดจากโลกภายนอก แล้วเข้าไปอยู่ในถ้ำคนเดียว เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับแพนตาเปรโตวิช เป็นชายชาวเซอร์เบีย วัย เจ็ดสิบ ปี หากเราย้อนเรื่องราวของชายคนนี้ไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะครับ แพนตามีอาชีพเป็นแรงงานในตลาดมืดมาก่อน จึงทำให้วิถีชีวิตของเขานะครับน่าเบื่อเอามากๆ เขาใช้แรงกายทั้งวันเพื่อแลกกับเงินเอามาหล่อเลี้ยงชีวิตของเขาและภรรยา เขาในวัย เจ็ดสิบ ปีนะครับบอกว่าเงินมันคือคำสาป มันทำให้ผู้คนสบายมากเกินไป ผมว่าบนโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่กัดกินชีวิตมนุษย์เท่ากับเงินอีกแล้วล่ะ นั่นจึงเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาไม่มีความสุขเอาเสียเลย และอีกหนึ่งเหตุผลก็คือ เขาไม่เคยได้รับอิสรภาพเลย เขาต้องตื่นไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแต่เช้า เจอกับผู้คนมากมาย มันดูเป็นความวุ่นวายที่เขาต้องเจอในทุกๆวัน แพนตากล่าวว่า ตอนที่ผมอยู่ในเมือง ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลย เพราะคุณต้องพบปะกับผู้คนมากมาย ทั้งทะเลาะกับภรรยา ผิดใจกับเพื่อน หรือต้องคอยตอบคำถามของตำรวจ แต่ในสถานที่เหล่านี้ไม่มีใครสร้างความวุ่นวายให้กับผมเลยจนในที่สุดนะครับ เขาก็ได้ค้นพบหนทางที่จะหลุดพ้นความวุ่นวายเหล่านี้ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนหลงใหลในธรรมชาติเอามากๆ และเมื่อเขาอาศัยอยู่กับธรรมชาติที่ห่างไกลผู้คน เขาก็เหมือนได้รับอิสรภาพที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน และด้วยเหตุผลทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ทำให้เขาตัดสินใจที่จะแยกออกมาอยู่ในถ้ำบนภูเขา และใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง โดยก่อนที่เขาจะเข้าไปอยู่ในถ้ำนะครับ เขาได้บริจาคเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตให้กับสภาเมือง เพื่อให้สภาเมืองนะครับ เอาไปสร้างสะพานเล็กๆถึงสามแห่งด้วยกันจากนั้นเขาก็เริ่มสร้างที่พักอาศัยในถ้ำ ซึ่งถ้ำที่เขาอยู่นะครับ มันอยู่ในหุบเขา ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง หากจะเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ต้องอาศัยการปีนขึ้นไปเท่านั้นครับ ไม่มีช่องทางเข้าอื่นเลย และในถ้ำของเขานะครับ ถูกออกแบบมาอย่างง่ายๆ ประกอบไปด้วยห้องน้ำ อ่างแช่น้ำ เตียงที่ทำมาจากฟางหญ้า และที่นั่งที่ทำมาจากต้นไม้แต่การอยู่คนเดียวของเขานั้นอาจจะดูเหงาเกินไป แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เขายังมีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ด้วย มีทั้งไก่ สุนัขและแมวกว่า สามสิบ ตัว ฝูงแกะ และยังมีหมูป่าที่ชื่อว่ามาร่า ซึ่งหมูป่าตัวนี้นะครับ มีความหมายสำหรับเขามากๆเลย เขาบอกว่ามันจะคอยรับฟังเขา และนั่นเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้น เขามักจะกินเห็ดที่เก็บจากป่า และกินปลาที่ตกได้จากลำธารเป็นหลัก แต่บางครั้งเขาก็แอบเข้าเมืองไป เพื่อหาขนมปังและอาหารตามถังขยะด้วยครับจนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เขาได้ออกจากถ้ำ เนื่องจากว่าเขาได้รับรู้ว่าโลกใบนี้เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า เขาจึงออกจากถ้ำมาเพื่อฉีดวัคซีน ไวรัสมันไม่เลือกว่าจะติดใคร และสักวันหนึ่งมันก็จะไปที่ถ้ำของผมด้วยเช่นกัน เพนตากล่าวไว้ ดังนั้นเขาเลยอาสาเป็นกระบอกเสียงเพื่อเชิญชวนประชาชนชาวเซอร์เบียออกไปฉีดวัคซีนเพราะเขาเชื่อว่ามันคือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของแพนตาเปรโตวิชชายที่เลือกจะใช้ชีวิตอันแสนสงบสุขที่ห่างไกลความศิวิไลซ์และห่างไกลจากเหล่าผู้คนถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่พวกเรานำมาเล่ากันให้ฟังแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรากระซวกสตอรี่และหากข้อมูลที่เรานำมาเสนอมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ